ในบรรดากองกำลังชาติพันธุ์ทั้งหมดในพม่า คงไม่มีกองกำลังใดที่จะมีความพิเศษเท่ากับกองกำลังว้าแดง หรือชื่อสากล United Wa State Army และยังมีพรรคการเมืองที่เป็นว้า State Party ด้วย พวกเขามีความพิเศษในด้านของขนาดกองทัพที่มีกำลังพลมากกว่า สามหมื่น นาย เป็นกองกำลังชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในพม่า มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบเครื่องมากกว่ากองกำลังใดๆ และที่สำคัญกลุ่มว้าแดงยังมีความสัมพันธ์พิเศษกับรัฐบาลจีนด้วย รัฐว้ามองว่าตัวเองคือรัฐที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในพม่า แม้แต่รัฐบาลและกองทัพพม่าก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปแหย่งกับรัฐว้า และดูเหมือนว่าตัวของรัฐบาลพม่าก็ยังมีความเกรงอกเกรงใจผู้นำของรัฐว้าในแบบที่ไม่ปกติด้วย และในส่วนของกองทัพเมียนมา พวกเขาเองก็มีกองกำลังที่ไม่แพ้กับชาติพันธุ์ใด และพยายามที่จะโจมตีรัฐอื่นๆในเขตแดนของพม่า เพื่อที่จะให้กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้นรู้ว่าใครกันแน่เป็นผู้ปกครองพม่าอย่างแท้จริง จะมีก็เพียงแค่รัฐว้าแดงเนี่ยแหละที่กองทัพและรัฐบาลพม่าไม่เคยใช้กำลังในการโจมตีหรือพยายามยึดครองว้าแดงแบบจริงๆจังๆเลย แล้วรู้หรือไม่ว่ากองทัพพม่าและรัฐว้าแดงเคยร่วมมือกันปะทะกับทหารไทยที่เขตชายแดนมาแล้ว ต้องบอกก่อนว่าชายแดนไทยพม่ามีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งระหว่างกันได้ง่าย เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้ว พม่านั้นแตกเป็นเสี่ยงๆ มีรัฐและชาติพันธุ์พยายามที่จะประกาศเอกราชอยู่มากมาย ทำให้ภายในประเทศพม่าเกิดการปะทะกันระหว่างกองกำลังต่างๆอยู่เป็นประจำ และกองกำลังเหล่านั้นจะอยู่ได้ก็ต้องมีอาวุธ และหากจะซื้ออาวุธก็ต้องใช้เงิน และเงินจะหาจากไหนล่ะ ก็ต้องยาเสพติด มันคือวิธีเดียวที่หาเงินได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด ทำให้กลุ่มกองกำลังต่างๆ มักตั้งโรงงานยาเสพติดอยู่เต็มชายแดนติดฝั่งประเทศไทย ซึ่งสร้างความปวดหัวให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะบางครั้งยาเสพติดเหล่านั้นมักจะส่งมาขายในประเทศไทย ซึ่งเป็นการบ่อนทำลายรากฐานของประเทศ ทำให้เขตชายแดนของประเทศเรามักจะมีทหารพรานลาดตระเวนตามจุดต่างๆ กระจายไปทั่วพื้นที่เพื่อไม่ให้มีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในประเทศ หรือแม้แต่นำวัตถุดิบส่งออกไปยังโรงงานยาเสพติดต่างๆ และเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อตอนนั้นรัฐบาลพม่าได้มีคำสั่งให้สนับสนุนกองกำลังว้าในการโจมตีกลุ่มกบฏรัฐฉาน และปัญหาก็คือการที่จะเข้ามาตีรัฐฉานตรงๆมันยากที่จะตีได้เพราะเขตที่ตั้งของรัฐฉานตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่า หากจะตีรัฐฉานได้ทางว้าแดงและกองทัพพม่าจะต้องตีโอบหลังซึ่งปัญหาก็คือพื้นที่ของกองทัพรัฐฉานมันติดอยู่กับชายแดนไทยและการตีโอบหลังมันจะต้องอ้อมเข้ามาในเขตชายแดนไทยประมาณหนึ่งกิโลเมตรซึ่งจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้คือเนิน เก้าหกสามหนึ่ง กิ่งอำเภอของแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งบริเวณเนิน เก้าหกสามหนึ่ง ได้มีทหารพรานของไทยประจำการอยู่ประมาณ ยี่สิบ นายและภารกิจหลักของพวกเขาคือการเฝ้าระวังและสกัดกั้นการขนยาเสพติดข้ามแดน ซึ่งทหารพม่ามีกองกำลังอยู่ เก้าร้อย นายและทหารว้าอีก หกร้อย นายซึ่งพวกเขาต้องการเนิน เก้าหกสามหนึ่ง ในการตีโอบหลังรัฐฉาน จนกระทั่งเย็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทหารพม่า สองร้อย นายเข้าโจมตีฐานของทหารพรานแห่งนี้ ฝ่ายทหารพรานได้สังหารพม่าไปเกือบ สิบห้า คนและบาดเจ็บราวๆ สามสิบ นาย และหลังจากได้ปะทะกัน แปด ชั่วโมงฝ่ายทหารพรานเสียชีวิตไปหนึ่งนายและทหารพรานของเราก็ยังบาดเจ็บอีกเป็นสิบและถึงแม้ว่าทหารพรานของเราจะสู้จนตัวตายแต่ด้วยความที่ว่าเสบียงยุทโธปกรณ์ต่างๆด้อยกว่าบวกทั้งกำลังพลก็ยังต่างกันหลายสิบเท่าพวกเขาจึงจำเป็นต้องถอยออกมาจากเนิน เก้าหกสามหนึ่ง และในที่สุดกองทัพว้าและกองทัพพม่าก็สามารถยึดเนินนั้นไว้ได้ทหารพรานที่มีชีวิตออกมาได้พวกเขารีบรายงานเรื่องนี้และขอกำลังเสริมไปยังกรมทหารม้าที่สามทันทีซึ่งในขั้นตอนแรกกองกำลังเสริมได้พยายามช่วยทหารพรานที่ยังติดอยู่ในฐาน เก้าหกสามหนึ่ง ออกมาให้หมดเสียก่อนเพราะในคาแรกฝ่ายไทยเองก็ไม่รู้ว่าข้าศึกนั้นมีกองกำลังมากเท่าไหร่ฝ่ายของไทยจึงทำได้เพียงแค่ช่วยเหลือและตึงกำลังไว้เท่านั้นจนกระทั่งเช้าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทางฝ่ายของทหารพม่าได้ใช้รถถัง ที หกสิบเก้า ที่พวกเขาได้รับมาจากจีน เข้าโจมตีอำเภอแม่สาย ทางฝั่งไทยจึงตอบโต้ด้วยรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม และเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที่บินมาจากสนามบินเชียงใหม่ซึ่ง เอฟ ห้า ของไทยเราก็ยังโชว์ความร้ายกาจได้ยิงลูกจรวดที่ชี้เป้าด้วยการนำวิถีแบบเลเซอร์เรียกได้ว่าล้ำสมัยสุดๆในยุคนั้นและฝั่งไทยยังมีการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่อย่าง เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า และ จี ซี เอ็น ห้าสิบห้า ซึ่งมีระยะยิงมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรพร้อมกับเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่บินเข้าไปโอบด้านหลังและโจมตีหน่วยเสบียงหน่วยบำรุงของกองทัพพม่าทำให้ฝ่ายพม่าได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากในการต่อสู้ครั้งนี้ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังสู้รบอยู่ทางฝ่ายไทยก็ได้พลาดพลั้งด้วยการที่ฮอ ยู เอส วัน เอส ของทอ ถูกฝ่ายพม่ายิงจนตกดิ่งพระสุธาแม้เราจะเสียฮอลำนี้ไป แต่ทหารที่อยู่บนฮอก็สามารถล่อนลงมาได้ทันและไม่มีใครเสียชีวิต การดวลข้ามชายแดนเป็นไปอย่างดุเดือดจนกระทั่งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีข้อตกลงที่จะหยุดยิง ทางฝ่ายของไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เครื่องบิน เอฟ ห้า ของเราได้บินมากกว่า สามสิบ เที่ยวและได้โจมตีด้วยลูกระเบิดนำวิถีเลเซอร์ทำให้กองทัพพม่าและของว้าแดงเสียหายหนักเป็นอย่างมากโดยเครื่องบินที่ออกปฏิบัติการครั้งนี้คือเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า เอฟ หนึ่ง เครื่องและ เอฟ ห้า อี อีกสามเครื่องซึ่งความจริงแล้วการปะทะครั้งนี้กองทัพพม่าอาจจะไม่เสียหายและย่อยยับขนาดนี้ถ้าหากว่าเครื่องบิน เอฟ เจ็ด ของพวกเขาพร้อมใช้งาน เพราะว่าตอนนั้นเครื่องบิน เอฟ เจ็ด ของกองทัพพม่าได้ถูกส่งไปซ่อมบำรุงที่ประเทศอิสราเอลและแม้ว่าจะมีบางส่วนที่พร้อมใช้งานแต่มันก็อยู่ห่างออกไปจากพื้นที่ปะทะมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรพร้อมกับมีปัญหาจุกจิกมากมายทำให้เครื่องบิน เอฟ เจ็ด ของพม่าไม่สามารถเข้าร่วมการปะทะครั้งนี้ได้ ซึ่งถ้าหากว่า เอฟ เจ็ด ได้มาปะทะกับ เอฟ ห้า ของไทยซึ่งถ้าหากเครื่องบินรบของทั้งสองประเทศได้มาปะทะกันอาจจะดูเดือดมากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้บริเวณแถบเนิน เก้าหกสามหนึ่ง ฝ่ายไทยก็ยังส่งทหารพรานไปประจำการเช่นเดิมส่วนฝ่ายพม่าไม่มีการวางกำลังในแถบพื้นที่นี้อีกแล้วและบทสรุปของการปะทะครั้งนี้ ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตไป แปดสิบ นายฝ่ายไทยเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสิบเจ็ดนายและพลเรือนอีกสามคนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บอีกเจ็ดคน ทางการไทยระบุว่าความจริงแล้วพม่าเสียชีวิตเกือบร้อยนายแต่ถูกถอนกลับไประหว่างการปะทะ และยังพบศพพม่าอีกสามนายบนเนิน เก้าหกสามหนึ่ง ด้วยซึ่งทางฝ่ายพม่าก็ออกมาโต้แย้งว่าความจริงแล้วพวกเขาไม่ได้ตายกันเยอะขนาดนั้น ฝั่งไทยพยายามกู่เรื่องเพื่อจะทำให้พม่าดูอ่อนแอแต่ถึงยังไงแล้วเราก็สามารถยึดเนินนั้นกลับมาเป็นของตัวเองได้และแผนของพม่าและว้าแดงที่ต้องการใช้พื้นที่นั้นในการตีรัฐฉานก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดี และการปะทะครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนักในยุคสมัยนั้นด้วย อันนี้ขอเสริมนิดนึงความจริงแล้วเนิน เก้าหกสามหนึ่ง เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่จะถูกเรียกว่าเนินสูงได้มันจะต้องวัดระดับจากน้ำทะเลขึ้นมา ซึ่งจุดที่สูงที่สุดในโลกคือยอดเขาเอเวอเรสต์ที่มีความสูงอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆเมตรเท่านั้นและจุดที่สูงที่สุดในไทยคือยอดดอยอินทนนท์ที่มีความสูงอยู่ราวๆ สองพันหกร้อย กว่าเมตรเท่านั้นซึ่งในประเทศไทยไม่มีจุดไหนหรือเนินตรงไหนมีความสูงมากกว่า เก้าพัน เมตรซึ่งพื้นที่ปะทะตรงนั้นก็คือเนิน หนึ่งสี่สามศูนย์ นั่นแหละ และผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลข เก้าหกสามหนึ่ง เนี่ยมันมาจากไหนแต่ถ้าให้เดาคนที่เปิดเผยข้อมูลนี้ครั้งแรกอาจจะเข้าใจผิดเพราะหน่วยทหารพรานในตอนนั้นคือหน่วย เก้าหกสาม จนเรียกเนินตรงนั้นว่าเป็นเนิน เก้าหกสามหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วเนินที่มีความสูงระดับนั้นในประเทศไทยมันไม่มีอยู่จริง